สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องสวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยครับผม ครับมื้อนี้พี่น้อง เอฟ ซี ช่องสวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อย เอฟ ซี อ้อยยักษ์เขียวที่เคารพที่คิดฮอดสุผู้สุคนครับผม นี่ครับมื้อนี้ลุงชวนมาแปลกมาไหมนะครับมี เอฟ ซี นะครับ ขยันขยออยากได้ป่ายป่ายอ้อยที่ลุงชวนจะขาย ขายหน้าสวนสามบาทนะครับมารับเอาเลยจังแสนะครับเวลาตัดอ้อยให้สร้างลุงชวนจะมีอยู่ รุ่นหนึ่งกับที่หาร้อยหาร้อยยอดขึ้นไปเลยแหละนะครับพี่น้องขายยอดละสามบาท โยนขึ้นรถให้เลยครับไม่ต้องเรียกแต่ว่าถ้าส่งให้พี่น้อง อันนี้คิดน้ำเพิ่นหกบาทเป็นการทดลองนะครับพี่น้องแต่ว่าลุงชวนคำนวณแล้วน่าจะ
ส่งได้อยู่ที่เจ็ดบาทพี่น้องเพราะว่า มันมีหลายอย่างนะครับเอาแค่พออยู่ได้ก็เอานะครับผม
ถ้าท่านใดสนใจจริงๆนะครับอยากจะได้จริงๆมารับหน้าสวนเนี่ยมันจะได้สดไหมนะครับ สดไหมแล้วก็เอาไปปลูกได้ทันทีเตรียมแปลงไว้นะครับถ้าพี่น้องมาเอาลุงชวนที่บ่ปลูกนะครับเพราะว่าลุงชวนจงทีไว้จงทีไว้แต่ปลูก ไว้ถ้ารองรับ ที่ว่าเมื่อใดบ่มี เอฟ ซี มาเอานะครับถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมานะครับเดี๋ยวลุงชวนที่ขึ้นเบอร์ใต้ ใต้คลิปให้นะครับว่าติดต่อลุงชวนได้อย่างไร สแกน คิว อาร์ code ได้นะครับเพราะว่าแต่ว่าถ้านอขี่ไล่ลุงชวนก็บ่เอาให้ทั้งเบิดนะครับอาจจะเป็นการ ถึงแจกถึงแถมอะครับเอาไปแล้วที่แล้วที่เอาลงดินบ่เอาลงดินนะครับ ยอดแบบนี้สามบาทโยนขึ้นรถให้เลยครับบ่ต้องแต่งแต่ว่าอันนี้ ต้องแต่งแล้วก็บรรจุนะครับบรรจุภัณฑ์ มันจะมีค่าใช้จ่ายหลายอย่างนะครับรุ่นนี้ก็คือต้องเอามาตัดหัวตัดท้ายนะครับเพื่อ บรรจุถุงให้มัน ได้หลายที่สุดนะครับนี่คือการขายข้อตา พี่น้องท่านใดอย่าลืม สนใจอย่าลืมติดต่อมานะครับทัก ตาม คิว อาร์ code นะครับทักไลน์มา แล้วอยากได้เท่าไหร่เมื่อใดได้นัดนัดหมายกันนะครับว่า สิมาเอาได้จังไดช่องทางที่มารับไปอยาก ผู้ใดอยากได้ไปช่องทางที่จะมารับจังใดก็ติดต่อกันคอยคุยกัน
ส่วนการขายพันธุ์แบบเป็นตันนะครับก็ยังขายเรื่อยๆอยู่นะครับแต่ว่าหากบ่เกินสองตันนะครับพี่น้องบ่ว่าที่เอาไปส่งหรือว่ารับหน้าสวนนะครับก็นัดหมายกันมาเพราะว่าตอนนี้อ้อยมันตัดยากเหลือเกินนะครับก็ต้องรอก็ตั้งกับมนนะครับมนไปเอานะครับอันนี้เอาไปส่งพี่น้องเขาก็ตีอยู่ที่ประมาณลำละสามโลครับพี่น้องตอนนี้ลำละสามโล ก็เพิ่นก็ใส่เครื่องปลูกนะครับแต่เพิ่นใส่รองเดียวเพราะว่าเพิ่นบ่ เฮ็ดบ่มีคนงานเฮ็ดให้ว่าซั่นท่านที่เอา คนงานปลูกนะครับก็บ่เป็นหยังนะครับเฮาให้ความรู้กันแล้วก็แล้วแต่ผู้ใดจะไปปฏิบัติแบบใดนะครับไปเบิ่งบรรยากาศนะครับพี่น้องฟังเสียงเขาเว้ากันสดๆครับ
โอ้ย โอ้ยดูลำอ้อยดูกู ไม่พูดนะ หยอดถังไหม
ไกลโพดเด้บ่ถอยบ่ถอยเข้าอีกไว้ล่ะ
เก่ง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 มาทางนี้ เก่งมาที่
ถอย
เสียงลูกน้องเพิ่นเว้ากันนะครับพี่น้องเพิ่นว่าถ้าถ้าปลูกสิบไร่ลาออกว่าซั่นว่า <laughs> นี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศมันใหญ่อีหลีนะครับพี่น้องอ้อยยักษ์เขียวถ้าหากว่าเฮาเฮ็ดให้ถูกสูตรแล้วก็ถูกวิธีนะครับมีน้ำให้เขากินมีปุ๋ยให้เขากินได้ตลอดปี มันเป็นอหย่างที่ตอบโจทย์นะครับการการเกษตรทำการเกษตรแบบทำน้อยได้มากเกษตรปราณีตนะครับ ดูแลดีๆนะครับ มีให้หน่อยๆมีน้ำดีๆนะครับก็น่าจะตอบโจทย์ชีวิตเกษตรเชิงเดี่ยวได้ ท่านใดสนใจก็ยังติดต่อลุงชวนได้คือเก่านะครับปรึกษาก็ได้นะครับซื้อบ่ซื้อบ่หาบ่ว่ากันนะครับก็ผู้ใดอยากเรียนรู้ไปนำกันนะครับ ว่าเฮ็ดจั่งใดนะครับนี่ก็วิธีการปลูกของเพิ่นว่าเพิ่นใช้เครื่องปลูกแต่เพิ่นก็เห็นบ่ครับ จับการจับยัดนี่ต้องสองมือนะครับสองมือแล้วก็สองคนพร้อมนะครับคันคนเดียวบ่ทันนะครับ ปวดแขนต้องได้นวดมือ ขอบคุณหลายที่ติดตามครับพี่น้องขอบคุณหลายครับสวัสดีครับผม